สวัสดีค่ะ หนูเป็นคนสุรินทร์ค่ะ อยู่อำเภอชุมพลบุรีค่ะ
ติ อ๋อ ชุมพลบุรี
แม่นจ้ะ
เฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยอยากมาอยู่จั่งซี้
ก็คืออันดับแรกเลย ก็คือมักหมอลำอยู่แล้วจ้ะ
มักหมอลำแม่นบ่
แม่นจ้ะ คือแบบมันเหมือนกับว่าทางพ่อทางปู่เพิ่นเป็นหมอลำมาตั้งแต่อันนี้จ้ะ
มาแต่ปู่แต่ย่า
แม่นจ้ะ
ลำเป็นแม่นบ่
แม่นจ้ะ เพราะไอ้ปู่เพิ่นก็เป็นหมอแคนค่ะแต่กี้
ติ
แม่นค่ะ
แก่นแหล่นแก่นนี่บ่
แม่นจ้ะ
แคนลำก่อน
เพราะว่าแต่กี้หมู่บ้านพ่อเพิ่นอยู่อุบลเนาะค่ะ
ติ
หมู่บ้านเพิ่นก็เป็นวงหมอลำแหมค่ะ เพิ่นตั้งวงหมอลำ ก็เบิดบ้านก็เป็นหมอลำ
ลำบ้านอุบลบ่
แม่นค่ะ หมู่อาหนู
หนูเกิดทันบ่นี่
แดนเซอร์ แต่ว่าหนูเกิดบ่ทันอะ
เกิดบ่ เพิ่นเว้าสู่ฟัง
แม่นค่ะ หนูเกิดมาก็เห็นแต่ว่าอันเฮือนที่เพิ่นเคยเป็นหมอลำแหมค่ะ หมู่ฮ้านหมู่ของอิหยังซี้ก็ยังอยู่คือเก่าค่ะ
อ๋อ หนูเรียนจบหยัง
หนูจบศิลปศาสตร์
ศิลปศาสตร์ ศิลปศาสตร์ อ๋อ
จบ ม.6 หนูก็เข้ามาเรียนอยู่กรุงเทพฯค่ะ
ติ จ้ะ จบแล้วแม่นบ่นี่
จบแล้วค่ะ จบได้ 3 ปีแล้ว
ได้ยินเพิ่นประกาศรับแอดมิน
แม่นค่ะ หนูอะ
ก็มาเลยบ่
หนูอะลาออกจากงานอยู่ศรีราชาค่ะ แต่ก่อนเฮ็ดงานอยู่ศรีราชา ก็เทื่อนี้ก็ว่าลาออกก็ว่าสิกลับไปเฮ็ดงานแถวบ้านจ้ะพ่อ
ติ
แล้วทีนี้ก็เห็นพ่อเพิ่นประกาศรับสมัครพอดีค่ะ หนูก็เลยทักไปสมัคร
เทิงจะหางานทำนำบ่
แม่นจ้ะ ก็เลยว่าแบบ เออ แบบน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งแบบเฮามักมาแบบทางนี้นำ
เป็นตาม่วน
หนูก็เลยสมัครมา ทีนี้ก็พ่อเพิ่นก็โทรกลับไปหาหนูว่าแบบสิเฮ็ดได้บ่ สิอยู่ได้บ่ เพราะว่าชีวิตหมอลำมันบ่ได้สบายเด้ พ่อเพิ่นก็บอกหนู หนูก็บอกว่าแต่กี้แบบหนูก็เคยไปตั้งแต่สมัยอยู่นำวงอิเล็กโทนแหมค่ะพ่อ แม่น ช่วงนั้นหนูก็ ม.2 ม.3 ก็ไปนำวงอิเล็กโทนจั่งซี้ค่ะ
ติ
หนูก็บอกว่า
ไปร้องเพลงบ่
ได้ แม่นค่ะ
มันก็บ่ได้สบาย มันหมอลำมันมีเทิงทุกข์สุข
แม่นค่ะ
ทุกข์สุข
หนูว่าแบบการเฮ็ดงานบ่ว่าสิงานใดมันก็
อยู่นำกัน
มันบ่มีงานใดสำบาย
แม่น ถูกต้อง
มันมีความยากไปในโตมันแต่ละงาน
เออ แม่น แต่ยากคนละแบบ
แม่นค่ะ ยากคนละแบบ
หนูเคยทำงานหนักๆมาก่อนบ่ นำแบบใดบ่
งานหนักๆ งานหนักๆก็บ่เด้อค่ะ
เออ
บ่ได้หนักปานใดเด้อค่ะ แต่ว่าทางบ้านก็บ่แม่นว่ามีฐานะปานนั้นแหมพ่อ แต่ว่าพ่อกับแม่คือจั่งว่าเนาะ เฮาเป็นลูกสาวแหมจ้ะ เพิ่นก็บ่ค่อย
นั่นปานใด
หยังปานใดค่ะ
ทางบ้านเฮ็ดนาบ่
เฮ็ดนาค่ะ เฮ็ดนา เฮ็ดข้าวหอมมะลิค่ะ
โอ้
ทาง พู้นจ้ะ
อยู่สุรินทร์ว่าติ
แม่นค่ะสุรินทร์
อ๋อ เว้าภาษาเขมรได้บ่นี่
เว้าบ่ได้ค่ะ
เว้าบ่ได้
แม่นค่ะทางบ้านเว้าลาวค่ะ
มันเป็นโซนกันแม่นบ่
แม่นจ้ะมันเป็นโซนค่ะโซนเขมรโซนลาวจั่งซี้ค่ะ
อยู่บ้านหยังเกาะ
บ้านดูนาหนองไผ่ค่ะ
บ้านดูนาหนองไผ่ตำบล
ตำบล ดูนาหนองไผ่ค่ะ เอ๊ยตำบลนาหนองไผ่
ตำบลนาหนองไผ่
แม่นค่ะ
อำเภอ
อำเภอชุมพลบุรี
ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ ไอ้ที่มาสมัครนี่มาจากกรุงเทพบ่หรือว่ามาจากบ้านเลย
ตอนที่หนูสมัครหนูอยู่ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีบ่
ตอนนั้นกะว่าจะแบบกลับบ้านไปเฮ็ดงานแถวบ้านดีกว่า
อ๋อ
แม่เพิ่นก็ว่าไปหาเฮ็ดงานอยู่แถวบ้าน แต่พ่อกับแม่นั่นเพิ่นมักหมอลำอยู่แล้วจ้ะพ่อ
ติ
ทีนี้ก็ หนูก็เลยว่า เออสมัครพอสมัครกันแล้ว พ่อเพิ่นก็โทรมาบอกว่าเดี๋ยวพ่อจะโทรไปสัมภาษณ์ หนูก็เลย รอโทรศัพท์ สักพักหนึ่งพ่อก็โทรมาสัมภาษณ์บอกว่า จั่งซั้นเดี๋ยวพ่อสิพิจารณาเบิ่งว่าแบบคุณสมบัติเราแบบตรงตามที่พ่ออยากได้บ่เฮ็ดปกคลิปปกหยังได้บ่
อ๋อ ต้องสิเป็นคนปากคือบ่
แม่น
<laughs>
เพิ่นมื้อสัมภาษณ์พ่อเพิ่นก็แบบ บอกว่าแบบลองสมมุติสถานการณ์เบิ่งถ้าเกิดว่าแบบต้องไปไลฟ์สดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
ทางด้านหน้าเวทีต้องไปสัมผัสผู้นั้นผู้นี้ย่างถ่ายรูป
ค่ะแม่น
จนกว่างานสิเลิกพู้นล่ะ
แม่น
อัดคลิปอัดหยังสัมภาษณ์ไลฟ์สดไลฟ์สด
พ่อกับแม่หนูเพิ่นก็ดีใจค่ะตอน
เอาบ่เพิ่นอยากให้เป็นหมอลำเลยบ่คือจั่งใด
จ้ะ เพิ่นมักไปทางร้องทางรำแต่ว่าแม่น่ะ แบบร้องบ่เป็นค่ะแต่ว่าใจมักค่ะ แล้วทีนี้ก็แต่น้อยๆก็พาหนูไปประกวดร้องเพลงจั่งซี้ค่ะ เพราะว่าแม่เพิ่นมัก
แม่เพิ่นมัก
แม่นจ้ะ
เห็นลูกมาจั่งซี้เพิ่นก็บ่ห้ามแม่นบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ดีๆๆบ่ว่าเฮ็ดหยังหั้นทางครอบครัวเราพร้อมนำนี่
แม่น
มันสิม่อนสิลอง
แม่น
มันสิบ่ฝืดบ่เคืองซะ
แม่น
บ่เคยไปทำงานโรงงานแม่นบ่
โรงงานหนูก็เคยเฮ็ดเดะค่ะตอนจบ เรียนจบมาใหม่ๆหนูก็เฮ็ดนะคะที่เราสิไปนวนครเนี่ยค่ะ
เออไปเฮ็ดงานอิหยังอยู่นั่น
โรงงานมาก่อนค่ะ
งานอะไร
เป็น ตอนนั้นอยู่ยามาฮ่า
อ๋อโรงงาน
แม่นค่ะเป็นโรงงานเลยค่ะ
โรงงานอะไรยามาฮ่าบ่
แม่น
มอเตอร์ไซค์
แต่ผลิตเกี่ยวกับหมู่เครื่องจักรไหมคะ
เครื่องจักร
แม่นค่ะ
สิเป็นเครื่องพวกเครื่องอะไหล่ยนต์ล่ะมั้งเนาะ
แม่น
พวกอะไหล่มอเตอร์ซงมอเตอร์ไซค์น่ะ
หนูเฮ็ดอยู่ ปทุมก็เป็น
ติ
เขาโรงงานเลยค่ะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานเลยทีนี้หนูก็ ออกมาจากหม้องนั้นแล้วก็มาได้งานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการค่ะ แล้วก็ บัดเทื่อนี้มันแบบ คือจั่งมันบ่แม่นตัวตนเราอีหลีจั่งซี้แหมจ้ะพ่อ ก็เลยแบบ แม่เพิ่นก็บอกว่า กลับมาเฮ็ดงานอยู่บ้านเราก็ได้จั่งซี้นะ หนูก็เลยแบบ ไปหาเฮ็ดงานอยู่บ้าน พอได้อยู่นำพ่อนำแม่จั่งซี้แหมค่ะ ก็เลยเห็นประกาศรับสมัครก่อนค่ะ แต่ว่าบ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิรับ
ไปลองเบิ่ง
บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิรับหนูเดะค่ะ เพราะว่าหนูก็คิดว่าคนต้องสมัครหลายแท้ๆ
เออๆ
แต่ว่าหนูก็ทักไปแบบ ผ่านไปประมาณ 10 นาทีแหละค่ะ พ่อเพิ่นก็ตอบกลับมาเลยค่ะ
เออ พ่อโจนี่นะ
แม่นจ้ะ
ตอนนั้นคือต้องการแอดมินเป็นอย่างมาก เพราะว่าแอดมินแต่ก่อนก็ปุ๊บปั๊บก็เห็นบ่ หลังปุ๊บปั๊บก็มี เขาเจ้าก็ออกไปลงไป ปุ๊บปั๊บไปก็บ่ มาช่วงนั้นก็บ่สบายเลย ขาดแอดมินบาดทีนี้ ก็เอาผู้นั้นผู้นี้มาจับกล้องให้แหน่ก็สิบ่นั่นติ
จ้ะ
เพิ่นก็จะได้แบบคนมาทำงานนำแบบจริงจังจริงใจกับการกับงาน อยู่ได้อยู่ทนอยู่นานนี่แหม
แม่นจ้ะ เพราะว่าคือจั่งว่าเนาะพ่อ ไปนำหมอลำมันบ่ได้สำบาย
บ่เด้
แม่น
พักผ่อนบ่เพียงพอพร้อมบ่เด้ การนอนก็อีก
พ่อเพิ่นนั่งถามข่าวถามคราวค่ะพี่น้อง
การเป็นหมอลำก็เป็นจั่งซี้ พอเป็นหมอลำโดยตรงเลย คือสิบ่เคย สิบ่ไปนอนพักรีสอร์ทหยัง คือจั่งหมู่อื่นเขาเด้
จ้ะ
พ่อก็พักนำ ไปนำรถนำลา พักไปตามการตามงานไป
ตั้งแต่หนู ม.2 ม.3 หนูก็แบบนอนใต้ท้องรถ
เออ คือกัน เออ แบบนี้แหละ แบบนี้
บางเทื่อก็เอาเปลเอาหยังไปผูก
ทุกข์สุขดีกว่ากินนำกันไปจั่งซี้แหละ
แม่น
บ่เคยว่า เออ รีสอร์ทอยู่ไสน้อ ไปก็ได้ บ่เคยว่าหยัง
คือตอนนั้นน่ะ หนูเรียนอยู่ช่วงประมาณ ม.ต้นแม่นบ่คะ แบบ คือจั่งว่าเนาะ ต่างจังหวัดเฮา พ่อแม่เฮาก็บ่ได้มีแฮงซัพพอร์ตเฮาขนาดนั้น อันใดพอซอยได้ก็ไปแม่นบ่คะ
แม่น
หนูก็ไปร้องไปนี่นำเขาเจ้าเพิ่น ได้มาคืนละ อู้ แต่กี้ได้มามื้อคืนหนึ่งนี่ 600 แบบดีใจหลายเด้ค่ะ ดีใจคัก ตอนเป็นเด็กน้อย
เออ
แบบเงิน 600 สมัยแต่กี้เนาะพ่อ ไปโรงเรียนได้หลายมื้อ
โอ้ย หลายตั๊ว
แม่น
เงินหลายเด้
ดีใจตอนนั้น
600 นี่มี
แม่น
ว่ามันคักเติบอยู่ดิ
ไปร้องนำเพิ่น
เอา ขอสุดท้าย FC ถามมาหลาย มีแฟนแล้วบ่
บ่ทันมีค่ะ
บ่ทันมี
แม่น
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
หนูอายุ 25 ปี
25 ปี
แม่นค่ะ
วัยเบญจเพสพอดีพอดีพี่น้อง
แม่น
25 ปี ตอนนี้ยังโสดสนิทอยู่ ชื่อว่าน้องมาย น้องมายเนาะ
แม่นค่ะ
น้องมายเป็น FC อยู่ เป็นแอดมินอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ ยังโสดอยู่เด้อพี่น้องแฟนคลับ FC นี่คือน้องมายคนสวย เป็นแอดมินอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อ้าว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ